สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีม เสื้อพิมพ์ลาย เสื้อกีฬาทุกชนิดนะคะ วันนี้นะคะมาดูกันกับงานเสื้อทีมนะคะ สีสวยๆนะคะสำหรับวันนี้เป็นโทนสีแดงดำนั่นเองค่ะ สีแดงดำนะคะ เท่มากๆอยู่แล้วนะคะ พอตัดกับสีอักษรที่เป็นสีขาวนะคะ ตัดขอบดำนะคะ ก็ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันใกล้ๆนะคะว่าสวยคมชัดขนาดไหนค่ะ งานเสื้อวันนี้นะคะจะเป็นงานคอกลมค่ะ คอกลมสีดำนะคะ เล่นขอบสีดำเลย แล้วก็มีลวดลายนะคะที่เป็นตัวลายของกราฟิกของเสื้อนะคะ สีสวยมาก ลายสวยมากนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ งานจริงนะคะ สวยคมและก็ชัดทั้งตัวเลยค่ะ เรียกว่าเป็นงานกราฟิกที่มิติมิติของเสื้อเยอะมากๆนะคะ สีจริงนะคะจะเป็นสีแดง สีแดงเข้มเลยนะคะ แล้วก็แขนเสื้อนะคะสามารถใส่ข้อความใส่สปอนเซอร์ใส่โลโก้ได้นะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะมาจากทีมงานของลูกข้าวเหนียวนะคะ จากน้องเมษานั่นเองค่ะ ทีมงานนะคะก็เลือกโลโก้ของร้านสนามศุภเรานะคะ ไว้ที่แขนเสื้อด้วย นี่เหมือนอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะเลือกได้นะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้คืองานด้านหน้านั่นเองค่ะ ลายจริงนะคะ สวยมากๆเลย ใครที่ชอบความเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ อยากจะเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีอื่นนะคะ ก็ได้ แดงเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงได้หมดเลยนะคะ เพราะว่างานแต่ละตัวของเราเป็นงานผลิตใหม่นะคะ เลือกสีเลือกไซส์เลือกดีไซน์ได้หมดเลย เปลี่ยนโลโก้ก็ได้นะคะ อันนี้คือทีมงานของทีมงานลูกข้าวเหนียวนั่นเอง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ อ่า โลโก้งานจริงนะคะ อันนี้คือโลโก้งานจริงเลย คอเสื้อนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ มีเบอร์ของนักเตะด้วยนะคะ เบอร์ชอบเบอร์ไหนก็ระบุได้นะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างนะคะ ก็จะมีข้อความเขียนว่าน้องเมษานั่นเองค่ะ เกิดเมษายนแน่นอนนะคะ ชื่อน้องเมษาก็ต้องเกิดเมษาแน่ๆเลย อ้าว ต่อมานะคะ มาดูงานด้านหลังกัน อันนี้คืองานเบอร์ด้านหลังนะคะ ด้านบนนะคะก็จะสามารถใส่ชื่อของเจ้าของเสื้อได้นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะชื่อคุณอ่าคุณชัยหรือเปล่า น่าจะเป็นคุณชัยนะคะ แล้วก็ลักษณะของฟอนต์นะคะ ฟอนต์เบอร์ชื่อ ฟอนต์ชื่อ ชื่อคนนะคะ ชอบดีไซน์แบบไหน แต่จริงๆเราก็จะมีแบบเสื้อที่เป็น เอ่อ เป็นการวางแบบไว้ให้แล้ว ที่จะเข้าธีมกันนะคะ ทั้งชื่อทั้งเบอร์นะคะ ก็เลือกได้ค่ะ หรือถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ ก็มาคุยกันได้เช่นกันนะคะ ด้านล่างก็มีสปอนเซอร์ใหญ่นะคะ โชคอำนวยคอมพิวเตอร์นะคะ ใครที่ชอบสไตล์แบบนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์เท่ๆนะคะ ก็สั่งได้นะคะ งานจริงที่ให้ดูนะคะว่าลายเส้นของกราฟิกก็คือสวยมากๆเลย สวยคมแล้วก็ชัดทั้งตัว อันนี้คือจุดเด่นของงานเสื้อเลย งานเสื้อของทางร้านนะคะ ส่วนมากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งงานพิมพ์ พิมพ์ชื่อทีม พิมพ์โลโก้ พิมพ์สปอนเซอร์นะคะ ข้อความรูปภาพเนี่ยจะละเอียดให้มากๆ จะละเอียดให้ลูกค้ามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่ลูกค้าได้ไปอะค่ะ ก็จะสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย อันนี้คือข้อดีของทางร้าน งานแบบอาจจะช้านิดนึงนะคะ สามถึงห้า วันนะคะ จะได้แบบช้า เพราะว่าเราให้กราฟิกเนี่ยพยายามขึ้นงานให้ใหม่นะคะ ขึ้นงานใหม่หมายความว่างานที่ลูกค้าให้มาบางทีภาพไม่ ไม่ ไม่ชัดมากอะค่ะ เราก็อยากจะปรับให้ได้คมชัดมากที่สุดนะคะ แล้วก็งานจะได้ออกมาดีที่สุดเลย ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรีบแพ็คแล้วก็รีบจัดส่งก่อนนะคะ เพราะว่างานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ